ไปจ้ะคูณ4คูณ8โอ้โห อ่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กับน้องเหมียวหง่าวอีกแล้วนะจ๊ะ โยกเกม Wild Bounty Showdown ของค่ายสล็อต PG นะจ๊ะ วันนี้มีทุนมาทั้งหมด 40 เท่านั้นเองจ้ะ นี่ ทุน 40 เรามาเริ่มต้นไปกันที่เบ็ด1ไปก่อนนะจ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่นะ ค่อยๆไหลไปอยู่เด้อ อ้าว คูณ2มาแล้ว เออ คูณ4ไปแล้ว คูณ8ไปแล้ว เอ้ย คูณ16ไปแล้ว โอ้โห มาแล้วจ้ะ299จ้ะทุกคน เอาไปเรื่อยๆเลยจ้ะ เออ ไปไหลไปจ้ะ151ช็อตเมื่อกี้ <coughs> เฮ้ย คันคอเจ็บคอนะทุกคน เอา อยู่ๆจะไม่เข้าก็ไม่เข้าเฉยๆเลยนะทุกคนนะ เมื่อกี้ยังไหลๆอยู่เลยนะ เออ คูณ32ไป คูณ64ไป โอ้โห นึกว่าคูณ128จะเข้านะ ปรับเบ็ดเลยพอจะมีทุนขึ้นมาหน่อย หมุนมือไปก่อนเรื่อยๆ ไม่เข้าเลยจ้ะ เอา มา โอ้โห นิดนิดหน่อยหน่อยก็ให้ไม่ได้เนาะ ไปแบบเร่งด่วน อุ๊ยวาย3ตัว ไปอีก เอมา วายเข้า อือหือ scatter ไม่เข้า มา หมวกมาแถว2หมวกไม่มา bet นี้ไม่เข้าไหนลองปรับ bet ดูสิ โอ้ย auto 50ทีนี้หมดได้เลยนะ โอ้โห มีแววว่าจะเกลือเกลือนะทุกคน เมื่อกี้ทุน40ตอนนี้มีกำไรอยู่นะ520แต่ถ้าหมด auto นะ แทบจะกลับไปคืนทุนเลยนะ ถ้ามันไม่เข้าอ่ะ ไปจ้ะ ไปจ้ะคูณ4ไปแล้วจ้ะ เฮ้ย ไม่จ่ายให้หน่อยเหรอ แตกหนักๆสักช็อตหนึ่งได้ไหม เปิดโบไปหน่อย อีก20ที ออโต้50ทีนี้ไม่เข้าอะไรเลยนะ มีแววว่าจะขาดทุนนะทุกคน หรือวันนี้เรามาผิดเกมวะ เอา ไม่มา ไปต่อจ้ะ มา มา ไปจ้ะ จบ ปรับเบ็ดลดลง สักเบ็ด5เบ็ดไหนก็ไม่เข้า มาแล้ว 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 โอ้โห เป็นไปได้เหรอทุกคนที่วันนี้มันจะแบบ เราจะตายอย่างเขียดอะ เอาสิ ไม่ได้เลยจ้ะ ดูท่าวันนี้เราจะปั้นไม่ขึ้นนะ โอ้ย อะไรวะ มือเน่าเหรอวะเนี่ย คูณ4โอ้ย คูณ4วายมา ปืนมา ปืนไม่มา เคมา เอ้ย เคมาแถว2อุ้ยโดน scatter 1ตัว เออ เคมา วายเข้า เฮ้ย scatter อีกตัวเดียวทุกคน คูณ16ไปแล้วนะ จบกัน วายมา เออ ไป คิวมา ไม่มา เอ้า อะไรวะเนี่ย ไปจ้ะ ไปจ้ะ โอ้ย กว่าจะเข้าสักร้อยใจจะขาด รำคาญแล้วนะ เบ็ดไหนก็ไม่เข้า โห เบ็ด20ยิ่งแล้วเลยทุกคน <coughs> โอ้โห โอ้โห ตาย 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 เอาคืน เอาคืน ไม่เอา ไม่เอา เปิดออโต้ เข้าให้หน่อยได้ไหม แกก็เกลือเกิน โอ้จะหมดละ จะหมดละ free spin ให้สักรอบก็ยังดีเอ้า อุ๊ย พูดแล้วก็มาเลยจ้ะ free spin เริ่มต้นที่คูณ8นะ โอ้โห อุตส่าห์เข้า free spin นะทุกคน ไม่ได้อะไรเลย เฮ้ย <coughs> ได้มา25 บาท มา โจรมา เต็มกระดาน ไป นั่นแหละ โอ้ย546หมดออโต้นี้เดี๋ยวเราพอแล้วนะ มันไม่แบบ มันไม่ได้สักทีอ่ะ มันไม่หวือหวาวันนี้เกมเนี้ย ไป หมวกมาคูณ16โอ้โห นึกว่าจะไหลไปต่อ ไปขวดเหล้า คูณ32มาแล้ว คูณ64มาดิ576สวยๆ อีก26ที ขออีกสัก500-600เต็มกระดาน มาจ้ะ วายเข้าจ้ะ มาจ้ะ คูณ32จ้ะ โอ้โห365 เอา อยู่ๆก็ตึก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 ไม่เข้าเลยหมวกมาให้วายเข้า หมวกมาวายต่อโจรมาโจรมา อุ๊ย scatter มาจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ free spin อีกรอบก่อนจะเลิก โอ้ยคันคอวันนี้ <coughs> เอาคูณ128ไปแล้วโอ้ย นึกว่าจะได้ไปต่อที่คูณ256นะทุกคน471เต็มกระดาน มา โอ้โห เฮ้ยเอ้ยเออนึกว่าจะเข้า มาคูณ8คูณ16นึกว่าจะไปต่อคูณ32คูณ64อะไรเงี้ย จบไปจ้ะ675เดี๋ยวหมดออโต้16ทีนี้เราไปแล้วนะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด้อ คูณ32เข้าเฉย เอ้า เมื่อกี้เหลืออีก15ทีนะออโต้ ไปจ้ะคูณ4คูณ8โอ้โห อ่ะ อีก15ที ยาวไป ไหลไป โจรมาแถว3เรียบร้อยวายเต็มกระดาน สวยช็อตนี้คูณ32 898เหลืออีก10ทีนะทุกคนไป หมด10ทีนี้เราไปแล้วนะจ๊ะ อุ๊ย อุ๊ย ทิ้งไปแบบสวยๆเลยนะ นั่นแหละ นั่นแหละ ไปจ้ะ คูณ6จ้ะ โอ้โห โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้เราพอกันแค่นี้นะจ๊ะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องเหมียวหง่าวด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะ วันนี้ทิ้งช็อตสุดท้ายที่ 611 นะจ๊ะ ทุนเท่าไหร่นะ ทุน 40 เราจบไปที่ 6,105 บาท แล้วเอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า